สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ พอดีว่าผมเนี่ยอยากจะได้เจ้าตัวไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับ เพิ่มสักตัวหนึ่ง ก็เลยจะมาลองคำนวณเล่นๆกันดูนะครับผมว่า เจ้าตัวไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์เนี่ยยี่ห้อ JD เนี่ยที่เขาขายกันเยอะๆเนี่ยแล้วผมก็เคยรีวิวเนี่ยเมื่อนานมาแล้วนะครับผมแค่อยากจะรู้ว่า เราเนี่ยจะซื้อรุ่นไหนกี่วัตต์เนี่ย ถึงจะคุ้มค่าเงินเนี่ยมากที่สุด เดี๋ยวเราไปลองคำนวณเล่นๆกันดูนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณเล่นๆกันก่อนนะครับ ก็คือ เจ้าตัวตารางนี้นะครับผมเนี่ยได้ เอาข้อมูลมาจากใน เว็บไซต์ที่เขาขายของนะครับผมก็คือขายเจ้าตัวโซลาร์เซลล์นี่แหละ ก็เลยเอามากรอกข้อมูลนะครับว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยของเจ้าตัว JD เนี่ยเขามีสเปคยังไงกันบ้างนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ที่มีขายนะครับ ก็คือตั้งแต่ 25 วัตต์ 40 วัตต์ 60 วัตต์ 100 วัตต์ 200 วัตต์ 300 วัตต์ แล้วก็ 500 วัตต์ ไล่ไปจนถึง 1,000 วัตต์ครับ แล้วก็เอาจำนวนแบตเตอรี่นะครับผมที่เขา ตั้งมาเนี่ย มาใส่ข้อมูลนะครับ ก็คือเขาให้ข้อมูลอะไรมาเนี่ย ก็คือผมใส่ลงไปในนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโวลต์ของแผง วัตต์ของแผงนะครับจำนวนหลอด SMD เนี่ยคือจำนวนหลอดไฟนะครับ แล้วก็ความสว่างนะครับ แต่ว่า ตัว 1,000 วัตต์เนี่ยเขาเขียนความสว่างเนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเขียนผิดนะครับ ความสว่างเนี่ยกลับกลายเป็นเท่า 300 วัตต์ ผมเลยเข้าใจว่า 1,000 วัตต์ตัวนี้ความสว่างเขาน่าจะผิดนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอตัดตรงนี้ออกนะครับ ผมจะขอไม่คิดเจ้าตัวที่ 1,000 วัตต์ละกันนะครับอ่ะ มา คำนวณกันก่อนเลยว่าผมจะเริ่มคำนวณจากอะไรดี ผมจะเริ่มคำนวณที่ราคาต่อหลอดก่อนนะครับ ก็คือเอาราคาเนี่ยที่เขาขายนะครับ หารด้วย จำนวนหลอดนะครับ ก็คือเป็นราคาเนี่ย ต่อ 1 หลอดนะครับของแต่ละตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นว่าตัว 300 วัตต์เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยก็คือจะถูกที่สุดนะครับ แต่ถ้าพอเป็น 500 วัตต์เนี่ยราคาเนี่ยจะสูงกว่า 3,000 วัตต์นะครับ ตรงนี้ ก็ไล่มาเรื่อยๆครับ ก็เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลอดละ 8 บาทจนถึง 2 บาทนะครับ อันนี้ ก็ขึ้นกับความพอใจแล้วกันนะครับ ตรงนี้หรือว่าการใช้งาน อ่ะส่วนต่อมานะครับ มาดูที่ราคากับความสว่างกันบ้างนะครับ ก็คือเอาราคาเนี่ย ไปหารความสว่างนะครับ พบว่า เจ้าตัวความสว่างของลูเมนเนี่ยกับราคาเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกันขนาดนั้นนะครับ ในสเปคนะในแต่ละความสว่างนะครับคือจะเห็นว่าตั้งแต่ 40 วัตต์เนี่ยจนถึง 100 วัตต์พวกนี้เนี่ย ราคาความสว่างเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเรื่องของหน่วยความสว่างเนี่ยเวลาหารมาด้วยราคาเนี่ยมันก็เลยทำให้ทศนิยมเนี่ยมันออกมาไม่ได้เยอะไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับตรงนี้มาเทียบราคากับจำนวนแบตเตอรี่ที่เขาให้มาบ้างนะครับผมราคาต่อแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละจำนวนวัตต์เนี่ยแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยราคาเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเกิน60วัตต์ขึ้นไปเนี่ยจำนวน คิดอัตราแบตเตอรี่มาแล้วเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย แทบจะเท่ากันเลยนะครับผมเกิดว่าดูตรงนี้เนี่ยผมมองว่า ซื้อ60วัตต์ขึ้นไปเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับผมถือว่าอัตราการเฉลี่ยออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างคุ้มมาดูในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์กันบ้างนะครับผมถ้าเทียบกับจำนวนวัตต์กับแผงเนี่ยก็จะเห็นว่ายิ่งวัตต์สูงนะครับผมราคาวัตต์ต่อแผงเนี่ย ก็จะยิ่งถูกลงนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นการเปรียบเทียบโดยปริมาณทีนี้ครับต่อไปนะครับมาดูกันว่าเจ้าตัวมิลลิแอมของแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยกับจำนวนแผงเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่านะยกตัวอย่างนะครับผมมาจากการคำนวณเนี่ยคราวที่แล้วนะครับก็คือเขาให้เอาจำนวน วัตต์ของแผงนะครับผมหารด้วย2นะครับซึ่งตัวเลขเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาคิดเขาไอตัวหารด้วย2เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะครับผมแต่ว่าวิธีการคิดแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็คือเอาวัตต์หารเอาจำนวน เอาวัตต์ของแผงนะครับผมหารด้วย2นะครับจะเป็น จำนวนแบตเตอรี่นะครับที่แผงเนี่ยสามารถที่จะชาร์จเข้าไปได้นะครับอย่างตัวอย่างนี้ก็คือ14 วัตต์นะครับหาร2เนี่ยก็คือจะเท่ากับ7 แอมป์ฮาวครับทีนี้คูณพันเข้าไปนะครับก็จะเป็นมิลลิแอมป์ฮาวก็คือจะได้ประมาณ 7,000 นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นของ 40 วัตต์นะครับเป็นแผงเนี่ยจะได้เป็นขนาด 16 วัตต์นะครับหารออกมาเนี่ยก็เท่ากับ 8,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เจ้าตัวโซลาร์เซลล์นะครับผมถ้าเกิดว่าเจ้าตัวแบตลิเธียมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะใช้งานเนี่ยจนถึง 0% ได้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดแบตมันเหลือน้อยเนี่ยเจ้าตัว ไฟ โซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะปิดตัวเองไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แบตเตอรี่เนี่ยก็คือจะ ใช้เนี่ยได้ไม่ถึง7,000 มิลลิแอมป์นะครับผมจะใช้เนี่ยก็คือได้แค่ 20% ของ 7,000 มิลลิแอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบวกขึ้นไปเผื่ออีก 20% นะครับผมถึงจะเป็น จำนวนแบตเตอรี่ที่ควรจะเป็นได้ อ่ะทีนี้ดูแบตเตอรี่ที่ควรจะเป็นนะครับผมขออนุญาตซ่อน ส่วนอื่นก่อนนะครับเพื่อให้เห็นง่ายๆอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อคูณ 20% ขึ้นไปนะครับก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น 25 วัตต์นะครับผมแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ย 6,500 แต่ถ้าเกิดว่าคำนวณเนี่ยตามสิ่งที่มันแบตเตอรี่ควรจะเป็นเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นตัวนี้เนี่ยควรจะอยู่ที่ 8,400 นะครับถ้าขนาดตามแผงนะ ซึ่งจะเห็นว่าแบตเตอรี่ที่ควรเป็นเนี่ยมันกว่านะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยก็แบตเตอรี่ที่เขาให้มานะครับก็คือเหมือนกับเขาให้มาเนี่ยเกินจากแบตเตอรี่ ที่ควรจะเป็นนะครับผมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่า capacity ของแผงนะครับผมของ 25 วัตต์เนี่ย มันสามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ได้ 8,400 มิลลิแอมแต่ว่าเขาให้แบตเตอรี่มาที่ 6,500 มิลลิแอมนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า เจ้าตัวที่ 25 วัตต์เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่มาน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเอง ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับผมเขาให้จำนวนแบตเตอรี่เนี่ยมาเพียงพอกับจำนวนแผงแล้ว ส่วนถามว่ามันจะแต่ละรุ่นเนี่ยสว่างถึงเช้าได้ทุกรุ่นไหม อันนี้เนี่ยผมต้องมองว่าขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวโซลาร์เซลล์ที่เขาปรับมาให้นะครับผมว่าเขาปรับเนี่ย ทำการลดไฟมากน้อยแค่ไหนนะครับผมตรงนี้อันนี้เนี่ยเป็นการ คำนวณแบบคร่าวๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า
ก็โอเคครับ จากที่ทำคลิปคำนวณไปนะครับผมก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเริ่มซื้อตั้งแต่ 60 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยจะดูคุ้มค่าเม็ดเงินกับที่เราเสียไปเนี่ยมากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขึ้นกับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ แล้วก็พื้นที่การใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับ ผมว่าอยากจะให้เนี่ยพื้นที่เท่าไหร่ความสว่างเท่าไหร่นะครับ ลองดูจากพื้นที่ที่คุณจะใช้งานอีกทีนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ